ไปแล้วค่ะแล้ว ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยน้องคนคือ แล้วทำไมมันมืดอย่างนี้วะแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ โอเค ตั้งแต่ฝั่งนี้ กูลงแล้วนะ ดูดิมันแหลกมาก เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว พาสวดสุดอะไรอะ สวดอะไรก่อน <coughs> แล้วไกลแม่งไปอย่างไกล ออกไกลอยู่นี่ ไม่กลัวผีอย่างมึงอะ เอาง่ายคือกูไม่กลัวผีเลยสักตัวในเนี้ย บอกให้ แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงกลัวกลัวเวอร์ เอาวะ ใช่ใช่กูตกไหมนี่ โอเคไม่ตก ไม่ตกก็ว่าแหละอีดอก โอ้ย ทำไม เฮ้ย น่ากลัวเหี้ยน่ากลัว เฮ้ย อีดอกแม่งกูต่อยผีได้ไหมเนี่ย อะ อะไรอ่ะเชี่ยมันจะพากูไปไหน มันดูแบบวังเวงชอบคนมากอ่ะ มันเป็นแค่เกมคิดไว้ในหัวเกมเกม อะไรอ่ะกำแพงสีแดง เฮ้ยเชี่ย กูตกใจหมดไอ้พวกผีเปรตแม่ง เรามาดูร้านนี้กันค่ะร้านนี้ขายอะไร วิไก่ทอดมึงน่าแดกใช่ไหมวะอุ้ยปลาทอดว่ะขอโทษ ปลาทอดปลาทอด นี่จะขายพวกผักผลไม้โคลาค่ะ มีอันนี้ด้วยอีคีไม่อยากแดก แล้วก็อะไรวะร้าน ร้านปลาตุ๊กตาอืมแล้วน่ะ นี่ก็ร้านผลไม้องุ่น นี่ก็ผักผก ก็ปลาเหมือนกันโอเค เฮ้ยลงดีเทลดีนะแต่ว่าร้านมีน้อยไป โอเคกลับแล้ว โอ้ นี่โอ้ยเหี้ย ไม่ค่อยชอบตัวนี้เลยอะมันแบบดูน่ากลัว เริ่มลื่นแล้วเริ่มลื่นแล้ว โอ้ย โอเค ทางไหนเนี่ยทางนี้ ใช่ปะ ทางไหน โอ้ยเอาฝั่งนี้ อะไรอ่ะ ผีบ้านผีเรือนหยอกหยอก ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย เอาจริงนะ ตอนดนตรีไทยกับคนไทยมันอยู่คู่กันมานานมากๆแล้ว ตั้งแต่สมัยก่อน แต่ผีนี่ไม่ใช่ประเทศเรา ว้าว แล้วมันจะโผล่มาเพื่ออะไรวะ นี่มีคนอีกแล้ว อะไรอ่ะ ไฟไหม้กูเพิ่งเห็น ฮะ พิธีอะไรอ่ะ ผีนี่มันมีด้วยเหรอวะ มันเผาอะไรอ่ะ บูชายัน บูชายันเฮียแม่งหน้าอย่างหลอนไปดีกว่า ว้าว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  เอาละ อันนี้คืออะไร ไม่รู้แหละ ไปละ อืมกลัวติขอแป้งแม่ง เอ๊ะ มึงก็ตัดจบง่ายเกินมึง โอเค ไปครับปีนขึ้น โอ้โห เอ้ยเหี้ยยาก นี่คือการตกครั้งแรกของครูนะเนี่ย เฮ้ย ต้องรีบเดินสินะ โอเค มา ช้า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 โอ้ย ปีนขึ้นตรงนี้ได้ไหม พี่ได้เฉยไอ้เหี้ย มีทางลัดไหมล่ะ เก๋ อ๋อ แค่ไปเฉย ให้คนนี้ เชี่ย สร้างบรรยากาศอยู่เด้อแค่เนี้ย เชี่ยกูนึกถึงไหมกูเห็นไงกูนึกถึงอะไร กูนึกถึง หนังพี่นาคไหมเออ เชี่ยกูดูภาคเดียวแม่งกูไม่ดูอีกเลยน่ากลัวจัด โอเค ปีขึ้นมาตึ๊บ มันทำไมยาวจังวะเฮ้ย งั้นตัดไปตอนที่ว่าผ่านเลยแล้วกันนะ โอเค มาผ่านแล้ว ไปเรื่องเลย ร้อนไอ้ไฟอะไรอ่ะอ๋อนี่นี่นี่ เติมน้ำหน่อยหิวน้ำ แดก ไม่มีเอฟเฟกต์ น้ำกินตรงไหนวะอยากรู้ ตัดไปตอนที่เติมน้ำเสร็จเลย เอ้าเฮียกูเปิดเฉยโอเค จะเต็มแล้ว อืม ปิดมาเลย เชี่ยเชี่ยขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ ไปเริ่มแล้วนะ ปึ้ง นี่สร้างบรรยากาศหน่อย เชี่ยเอาเรื่องเอ๊ะ รู้สึกแปลกๆเกมจะโอเคเกมพังค่ะ มึงก็จะมาทุกที่ทุกเวลาเลย ทำไมสุภาพกูลดวะ จึ๊บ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  เฮ้ นี่มาอีกรอบดีกูอยากเห็น มันชื่ออะไร แล้วอะไรอยากลบศพเหรอโอ้พูดพูดเขาว่านะ ไม่ตายหรอก เคสอะไรเราเจอพี่หนังลำนะทุกคน เคสถึงพี่ เอาจริงนะเกมเนี้ย เอาจริงนะมันหลอนอยู่เด้อ เชี่ย ว่าไงครับมีอะไรจะบอกครับบอกมา กินน้ำไหมมีน้ำอยู่นะเอาไหม เอา หาย ไม่มีเสียงไหนดี เพราะชุบ มีชี้ ลงคนลอยได้ นี่เจอตรงปั๊มน้ำนะ เฮ้ยไกลไหมอ่ะอยากรู้ โอเค จุดที่สองมึง โอ้โหขี่พีวะกูมีพีสามแน่เลยวะ อือหือ มา เรียวเรียวเลยมาเรียวเรียวเลย คนอื่นเขาตัดเป็นคลิปเนาะวันนี้กูก็ตัดเป็นคลิปเลยเออตัดนิดเดียวมึง ถ้าไลฟ์ส่วนนี้หนักกว่าอีกเดิมบอกให้ โอเคปีนปีนปีน เฮ้ยเจอคนละท่อน สร้างรายชื่อได้ไหมโอเคสร้างรายชื่อก็ดีอยู่ ไว้จำสแกร์ เชฟอืม โอ้โหสวัสดีเพื่อนทำอะไรอยู่ โห ไป ทำมากูเวอร์ ฝั่งไหนวะ ไก่จิกเด็กตายบนปะโอ่งทุกคนเลิกไปทางไหนกูไปทางนี้ ไม่ฟังอ่ะกูไปฝั่งเนี้ย อีเถอะขอโทษค่ะทุกคนขอโทษค่ะขอโทษค่ะ สรุปไม่ตันของทางเยี่ยเลย โอ้ยไม่ตันว่ะ เอาเรื่อง เอาจริงนะ เสียงที่นางรำพูดอะมันอันนี้มากว่ะมันหลอนเวอร์ ถ้าเป็นมึงจบฝั่งนี้แล้ววะ เออถ้ากูมี pickaxe นั่นกูขุดไปละ เฮ้ยเข้าเนื้อเรื่องว่ะ หยอกหยอกไม่ใช่เนื้อเรื่องหรอก เฮ้ย อยู่บ้านว่ะ กระจก เชี่ยวิเบคอนไม่ ศพเหรอ กูเจอ ฮะ เข้าประตู ใครเข้าประตู โอเค นี่ก็ไม่ต้องนึงชิ หลอน แต่ถ้าเป็นเรื่องเล่าที่กูดูมาผีพวกนี้มัน มันมันมันเป็นมิตรกับคนอยู่ดิ โอ้โห นี่นี่โลนี่โรงที่ที่เราเห็น นี่นี่ ไปเถอะเบคอน เบคอนไปเถอะ เชื่อกรอบอะ เชื่ออะไรเอ้ามันเป็นชื่อกู เชื่อกูตายได้ไงวะกูอยู่นี่มึงกูตายได้ไงวะ แดกน้ำมัน แดกน้ำน่ารู้ถูกตัวเองงงเวอร์ ดูร้อนมา ดูบรรยากาศอย่างได้ ไปคนออฟ เชี่ยกูตาย ทำไม เดี๋ยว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 อ๋อ เดี๋ยวกูเจอแล้วเมื่อกี้ โอเค เอาฝั่งนี้ไป ใครร้องไห้วะ เชี่ย น่ากลัว เพิ่งดูซาวอย่างได้ก็ไม่อยากไปแล้ว ไม่อยากไปแล้ว ดูดิ ดูดิคิดว่ามีไฟสีแดงๆลอยข้างบน แล้วคุณกำลังเดินป่าอยู่ตรงเนี้ย มันจะเป็นไงวะ น่ากลัวนะเนี่ยมึงเอาเรื่อง ถาต้นกล้วยกัน อุ้ยรู้เรื่อง เฮ้ย อยากวิ่งว่ะ ดูดิ น่ากลัวว่า อื้อหือ กูนึกว่าชนเผ่าอาลีบาบาหยอกหยอก เฮ้ยเชี่ยอุ้ยกูจะกูไม่อยากกินเล่นบ้านอย่างเงี้ย หรือจะเป็นคนอยู่บ้านก็เถอะ หยอกหยอกมีอยู่ คนเดียว เชี่ยอื้อหือมันมาตามกู ถ้ากูไม่ตั้งตัวรีบกินนี่กูดิ่งเนี่ย แต่ว่า กูเกี่ยวกับการเก่งเนี่ยเออ ไม่เหลือค่ะ โอเค เดี๋ยว โอ้ยเชี่ยแม่งมึงว่ามีกี่ อี พี วะ ในปีคลิปนี้อะไรมา นี่เป็น อี พี ที่สองแล้วนะ ต่อไป อี พี ที่สาม ขอพักแป๊บนึง ชุบชุบ อ่ะฮะ ใคร หมันมือเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยละ ไว้ อี พี สาม เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเกมเมอร์คุงด้วยนะคะ ทีนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมัว